ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ ชามาเต ชาแก้วโปรดของนักเตะละติน นักกีฬาอาชีพมีหลายวิธีในการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ไปจนถึงเรื่องกินเรื่องอาหาร แม้แต่เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆ ก็ทำให้พวกเขาสร้างความแตกต่างได้ ช่วงเบรกทีมชาติเราได้เห็นนักเตะอเมริกาใต้ ตั้งแต่รุ่นเก่ามาจนรุ่นใหม่ๆ ถือแก้วชากลมๆเท่ๆนั้นมันคืออะไร ชามาเต เป็นเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยคาเฟอีน มีพื้นเพมาจากทวีปอเมริกาใต้ ทำมาจากใบ yerbamate มีรสขมเป็นสมุนไพรของบ้านเขา ได้รับความนิยมอย่างมากในแถบอุรุกวัยอาร์เจนตินา ปารากวัยและบราซิล ถูกเรียกว่าซิมาเลาในภาษาโปรตุเกส หรือซิมารอนในภาษาสเปน เครื่องดื่มชนิดนี้มักจะใช้ในการเข้าสังคมครับ ไม่ว่าจะเป็นกันเองในกลุ่มเพื่อนฝูง หรือไปจนงานเลี้ยงสำคัญต่างๆ และพวกเขาจะดื่มจากภาชนะหรือแก้วเดียวกัน โดยทั่วไปจะดื่มแบบร้อน แต่ก็สามารถดื่มแบบเย็นได้เช่นกัน ชามาเตเป็นเครื่องดื่มที่มีติดตู้กันแทบทุกบ้านครับ หนึ่งแก้วนั้นสามารถเติมน้ำร้อนดื่มได้เป็นสิบครั้งต่อวัน มีการคำนวณเป็นตัวเลขในอาร์เจนตินาว่ามีประชากรในประเทศที่ดื่มชานี้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเฉลี่ยคนละ หก กิโลกรัมต่อปีกันเลยทีเดียว เนื่องจากเป็นเครื่องดื่มที่ดั้งเดิมมาจากอเมริกาใต้ จึงไม่แปลกที่เราจะได้เห็นนักเตะดังๆ ที่มาจากโซนนั้นชอบดื่มชานี้กันมากๆ ยกตัวอย่างเช่นเมสซี่ที่ชอบดื่มชามาเตนี้ และเรามักจะได้เห็นภาพเขากับชาแก้วโปรดนี้ในโซเชียลมีเดีย รวมไปถึงหลุยส์ ซัวเรส เซอร์คิโอ อเกโร และเนย์ม่าร์ก็เป็นแฟนตัวยงของชามาเต ชามาเตเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มเข้าถึงประเทศที่ชอบดื่มชาอย่างอังกฤษครับ และมันเริ่มแพร่หลายไปทั่วโลก วิธีการดื่มชาตัวนี้คือชงดื่มตอนเช้า หรือแล้วแต่อยากจิบในระหว่างวัน เพียงใส่ผงชาและเทน้ำร้อนผสมบดๆให้เข้ากัน ถ้าอยากมีรสชาติที่กินง่ายขึ้น ก็แค่ใส่น้ำตาลหรือน้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความหวานให้ชา อารมณ์เหมือนดื่มกาแฟบ้านเราที่เพิ่มความหวานใส่นมใส่อย่างอื่นผสมเข้าไป คนทำงานมักจะดื่มตอนเช้า และตอนเที่ยงซ้ำเพื่อให้ทำงานกระปรี้กระเปร่าตลอดทั้งวัน กลับมาที่ชามาเต ในเชิงสรรพคุณ ชานี้มีสารทีอานิน ที่ทำงานสัมพันธ์กับเส้นประสาท เมื่อดื่มเข้าไปแล้ว จะทำให้ร่างกายรู้สึกสบาย ผ่อนคลายสบายตัว ทั้งยังช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ถ้าดื่มหลังรับประทานอาหาร จะช่วยในระบบเผาผลาญและย่อยได้ดีอีกด้วย นอกจากนี้ยังลดความอยากอาหาร และให้ความรู้สึกสดชื่น ช่วยเพิ่มพลังงาน ชามาเตมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระของโพลีฟีนอล มีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ทั้งยังมีวิตามิน บี และวิตามิน ซี ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และสาเหตุที่นักฟุตบอลหลายคนชอบดื่มชาชนิดนี้ เป็นเพราะมีคาเฟอีนสูง ช่วยกระตุ้นร่างกาย ทำให้มีสมาธิและยังช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นด้วย นักเตะอเมริกาใต้ที่นำชามาเตกลับมาดื่มที่สโมสร ส่งผลทำให้นักเตะยุโรปหันมาสนใจว่าเจ้าชาตัวนี้มันคืออะไร เราได้เห็นกรีซมันน์กับป็อกบาที่ดื่มชาตัวนี้ในทีมชาติฝรั่งเศส รวมไปถึงโค้ชอย่างโปเชติโนที่มีภาพดื่มชามาเตสมัยคุมสเปอร์ สุดท้ายถ้าใครคิดจะลองก็ควรดื่มกันแต่พอดีครับ เพราะหากดื่มมากเกินไปจะเกิดอันตรายกับร่างกาย รวมไปถึงการเต้นของหัวใจ ใจสั่นและมีผลข้างเคียงสำหรับคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับ และนี่คือเรื่องราวของชามาเต ชาแก้วโปรดของนักเตะละติน